ไฮ สบายดี พบพ้อกับจอนนี่คือเก่าเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้จอนนี่กะสิมาขุดนักฮ้องใต้ดินนะพี่น้องเนาะ หรือว่าจิโร่นั่นเองจ้า มากับน้องชายคือเก่า เจอข่อยแรกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปข่อยแรกก็เลิกเติบจ้ะพี่น้อง ก็เจอตัวแล้ว ตอนนี้กำลังจกเอาออกมาพี่น้อง จกยากน้อยนึงเนาะ จิโร่เฮาก็ได้ ตอนนี้นักฮ้องใต้ดินเฮากำลังฮ้องอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้ว ตอนนี้จอนนี่พระก็กำลังค่ำอยู่จ้ะ จอนนี่สิเอามาเฮ็ดเมนูกินแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิเอามาแจ่วใส่หน่อแย่เนาะพี่น้องเนาะ
ออกยากจริง
ตำป่นจิโปมใส่หน่อแย่ ป๊าด ความแซ่บพี่น้อง ข่อยแรกก็ใช้เวลาโดนพี่น้องเอ้ย เห็นโตแล้วแต่ว่าจกออกมายากยากจ้ะ นี่ออกมาเลยพี่น้องจ้า นี่ตัวแรก
ขาดเลย
ตัวใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง จิโปมบ้านบ่าวจอนนี่ ตัวนี้ไปเคยขุดอยู่บางบ่อนมันจะตัวบ่ใหญ่ปานนี้เด้อ อันนี้ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นอีกูดจ้ะ มีอีกูดอีเกี้ยงนะพี่น้องเนาะ ข่อยต่อไปจ้ะ อันนี้ข่อยใหญ่สุดพี่น้อง ยามนี้ข่อยจิรอน้อยน้อย ตอนนี้จ้ะ สับได้ทองพี่น้อง อันนี้เป็นอีเกี้ยง และข่อยต่อไปพี่น้อง อันนี้มันจะเอาอันสีดา เอาใบไม้ เอามาอีหยังเข้าไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเหยื่อ ตัวนี้มาเจอเห็ดอีหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง อันนี้ป้า คล้ายๆ คือเห็ดขาวเลยเนาะ นี่จ้ะ เนี่ย ข่อยต่อไป จิโปมยามนี้จะบ่มีไข่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เนี่ย ออกมาพี่น้อง <laughs> หัวขาดจ้า เห็นบ่ จิโปมหัวขาด เนี่ย ออกมาแล้ว ได้แต่ตัวพี่น้องเอ้ย หัวขาด แล้วก็ข่อยต่อไปนี่ก็เอาใบไม้เอาหยังเข้าไปกินอีกแล้วพี่น้อง นี่จ้า เนี่ย นี่ก็ได้อีกตัวเลยพี่น้อง หาก็จะหาขุดไปเรื่อยๆ อีแม่ นี่ตัวต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็คืออีแม่ อันสากะขุดสองมื้อก่อนเนาะ ก็เลยบ่ได้หลายจ้า นี่ก็คือมาสอยเสียขี้ แล้วก็เอามาล้างน้ำทำความสะอาดนะพี่น้องเนาะ เตรียมเสียบไปปิ้ง แล้วก็มีมะเผ็ด มีหน่อแย่ แล้วก็มีหัวหอมแดงเนาะ แล้วก็มีต้นหอมพี่น้อง ตัวนี้สิเอาไปปิ้งให้สุกเนาะ หน่อแย่ก็คือมาปิ้งอุ่นอีก ก็คือตัวนี้ปิ้งแล้วแล้วเนาะ อันนี้นะ ก็คือจะมาอุ่นอีก ปิ้งเข้าตู้เย็นไว้ เอามาทำการปิ้งอุ่นจ้า เนี่ย จิรอของเฮา ไฟก็พอได้ลุกดีพี่น้อง <laughs> ระหว่างให้รอปิ้งสุก จอนนี่สิมาทำปลาดุกมะเขือพี่น้อง จอนนี่สิมาเฮ็ดตำป่นปลาดุกจ้า เฮ็ดป่นปลาดุกใส่มะเขือ นี่ก็คือสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย บัดนี้ก็มาทำการตำเลยจ้ะ ป๊าด ไปก็น้ำลายแตกพี่น้อง เห็นแล้ว ของแซ่บของอันนัวนี่พี่น้อง นี่ บัดนี้ก็เอาเผ็ดลงไป ใส่เกลือ แป้งนัว เกลือเนาะ แล้วก็ตามด้วยรสดีจ้ะ แล้วก็ทำตำพี่น้อง ทำการตำให้เข้ากัน โขก โขก โขกจ้ะ เนี่ย โขลกให้แบบพริกเฮาละเอียด แล้วก็ทำการใส่อย่างอื่นลงไปต่อบัดนี้นะพี่น้อง ใส่หัวหอมแดงเนาะ นี่ ตามด้วยจิหล่อของเฮานั่นเองพี่น้อง หรือว่าจิโปมนั่นเองนะจ๊ะ นี่ แล้วก็เอาอันนี้ หน่อแย่กับอันนี้จ้ะพี่น้อง หัวหอมเข้าไปนะ ต้นหอมของเฮา เสร็จแล้วก็ทำการโขลกตำนะพี่น้อง ตำให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ให้มันแซ่บ ให้มันนัวไปเลย นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด พี่น้อง เริ่มจะมีกลิ่นหอมของจิหล่อของหน่อแย่แล้วเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ก็คือแจ่วจิโปม เฮาปิ้งเอา มันจะได้อรรถรสของอันกลิ่นจิโปมพี่น้อง กลิ่นจิโปมจะแบบหอมแฮง ตำแบบนี้ได้อรรถรสของแบบความหอมของอีหยังนะพี่น้อง นี่เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยเข้าไป โอ้ยพี่น้องเนาะ แซ่บปานหยังจ้ะ นี่ ได้กลิ่นหอมของจิโปมคักแน่พี่น้อง สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กราบคำว่าสบายดี สวัสดีครับ